นายตามใบเฟิร์นกลับไทยเหตุเป็นห่วงสุขภาพ อาสาไปรับที่สนามบินช่วยหิ้วกระเป๋า เพราะไม่อยากให้หวานใจเหนื่อยนั่นเองค่ะ ได้ใช้คำว่าหวานเปลืองมากสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มนายณภัทรกับสาวใบเฟิร์นพิมชนก ถึงจะยังไม่เลื่อนสถานะใช้คำว่าแฟน แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะคืบหน้าไปได้สวยค่ะ แถมล่าสุดสาวใบเฟิร์นบินลัดฟ้าไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกับผู้จัดการและแก๊งเพื่อนๆ แต่เมื่อลงรูประหว่างไปเที่ยวทำเอาหนุ่มนายถึงกลับรีบเข้าไปคอมเมนต์ว่ากลับมาทำงานได้แล้วทั้งคู่เลย ซึ่งฝ่ายหญิงก็ตอบกลับสุดหวานว่าคิดถึงก็พูด เรียกได้ว่าหมดขึ้นอินสตาแกรมกันเลยทีเดียวค่ะ เจอตัวหนุ่มนายไปจ่อไมค์ทำถึงเรื่องนี้หน่อยซึ่งก็เผยว่าที่ตามใบเฟิร์นกลับไทยเพราะเป็นห่วงสุขภาพ เห็นเดินทางไปเที่ยวนานกลัวพักผ่อนน้อย บอกที่ตนตามไปรับสนามบินเพราะรู้ว่าเขาคงเหนื่อยและกระเป๋าคงหนัก บวกกับบ้านฝ่ายหญิงไม่อยู่เลยอาสาไปรับ ปลื้มได้ของฝากเป็นเสื้อสนูปปี้ที่ตนชอบ แถมยังชมสาวใบเฟิร์นรู้ใจเลยซื้อมาฝากค่ะ ส่วนอีกหนึ่งโมเมนต์หวานที่ทำเอาหลายคนอิจฉาที่หนุ่มนาย แกะสร้อยให้สาวใบเฟิร์นก็บอกว่าเห็นเขาแกะอยู่นานแล้ว เลยกลัวฝ่ายหญิงจะเล็บเสีย บอกเขินที่หลายคนแซวว่าอยากได้ตนเป็นแฟน ซึ่งตนก็เหมือนคู่ทั่วไปค่ะ ดูแลกันได้อยากทำอะไร ลั่นอยากจีบใบเฟิร์นไปตลอดชีวิตได้จริงๆค่ะ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย แต่ในทุกครั้งที่ไปเดทก็ยังทำตัวเรียบง่าย หาของอร่อยกัน